สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ บ่าย 3 โมงครับ 9 กันยายน 2567 ครับ วันนี้นำเรื่องผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังครับผู้สูงอายุจะมีการจ่ายเงินให้ผู้สูงอายุในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 กันยายน 4 วันติดๆกันเลยนะครับ ถ้าผู้สูงอายุรายใดเป็นผู้มีบัตรคนจนเนี่ยได้ 2 เด้งนะครับ บางรายรับถึง 3 เด้งครับสูงสุด 2,100 บาท ใครกันครับที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับถึง 3 เด้ง 2,100 บาท ชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ท่านจะทราบครับ โดยวันแรกที่มีการจ่ายเงินให้ผู้สูงอายุก็คือวันพรุ่งนี้ครับ 10 กันยายน 2567 ที่บอกว่าจะมีการจ่าย 4 วันติดๆกันนี่ 10 ถึง 13นี่ครับ ก็พรุ่งนี้ 10 กันยายน 2567 ผู้สูงอายุก็รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทครับอันนี้รับทุกคนนะครับใครเป็นผู้สูงอายุที่ ทำเรื่องขอรับเงิน ผู้สูงอายุไว้กับอบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาไว้แล้วนะครับและท่านเคยรับมาแล้วทุกเดือนอันนี้ก็จะได้รับตามปกติก็คือวันพรุ่งนี้ 10 กันยายน 2567 นะครับ อันนี้ยังรับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุยังอัตราเดิมนะครับตามที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับอ้าวอันนี้ผู้สูงอายุรับไป 10 กันยายน 2567 พรุ่งนี้ครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกตินะครับ ตามที่โชว์ในหน้าจอนี้ครับรับตามช่องทางเดิมนะครับ ต่อไปครับ วันที่ 11 12 13 มีเงินให้อีกครับ แต่ว่า 11 12 13 กันยายน 67 นี้จะได้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับคือเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือได้รับสิทธิ์บัตรคนจนอันนี้จะได้รับสูงสุดอีก300 บาทนะครับ แต่ว่าบางคนก็ได้200 บาทบางคนก็ได้100 บาทนะครับ ซึ่งเงินที่จะจ่ายให้ผู้สูงอายุ 11 12 13 กันยายนนี้นะครับ เฉพาะผู้มีสิทธิ์บัตรคนจน ที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนะครับยืนยันตัวตนไม่เกิน25 สิงหา 2567 และมีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13 หลักเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13 หลักนะครับ ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13 หลัก แต่เคยทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นเงินก็จะเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือบางคนทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นเงินก็จะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ซึ่งการทำหนังสือยินยอมนั้น เขาส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดนะครับถ้าเป็นชาวกทมส่งกรมบัญชีกลาง ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์แต่เคยทำหนังสือยินยอมส่งไปดังกล่าวแล้วนะครับก็จะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นตามที่ทำหนังสือยินยอมไว้บางคนก็เข้าบัญชีบุคคลอื่นตามที่ทำหนังสือยินยอมไว้แม้ไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับส่วนใครมีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13 หลักเงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับ11 12 13 กันยายน จะได้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ เป็นเงินเดือนละ100ของเดือนกรกฎาคม67 สิงหา67 กันยายน67นะครับเขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยครับ11 12 13 กันยายน67แบ่งโอนนะครับ ใครเกิดก่อนได้ก่อนใครเกิดที่หลังได้ที่หลัง โดยมีหลักเกณฑ์ก็คือผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่1กรกฎาคม2507อันนี้ได้กรกฎาคม100สิงหา67 100กันยายน67 100ได้เต็ม300ครับ ส่วนใครเกิดเดือนกรกฎาคม2507ครับ อันที่1นี่ใครเกิดก่อนเดือนกรกฎาคม2507นี่ ได้300ทุกคน อันที่2หลักเกณฑ์ครับใครเกิดเดือนกรกฎาคม2507เกิดเดือนเดียวนี่แหละครับเป็นผู้เกิดกรกฎาคม2507นี่จะได้สิงหา67 100กันยายน67 100ได้200นะครับ ส่วนผู้เกิดเดือนสิงหาคม2507จะได้เงินเดือนละ100ของเดือนกันยายน67เดือนเดียว100โดยแบ่งโอน3วันครับ วันที่11กันยายนโอนให้ผู้มีสิทธิ์นะครับผู้สูงอายุนั่นแหละที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนั่นแหละ ใครเป็นผู้เกิดก่อนวันที่1มกราคม2495โอน11กันยายน2567 300ครับ วันที่12กันยายนครับ ผู้เกิด1มกราคม2495ถึง31ธันวาคม2501โอน300ครับ ผู้เกิดวันที่13วันที่13กันยายนครับ2567โอนให้ผู้เกิดระหว่าง1มกราคม2502ถึง31สิงหาคม2507ซึ่งในวันที่13กันยายนนี้มีทั้งคนได้100มีทั้งคนได้200มีทั้งคนได้300ตามตารางที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับ โดยวันที่13กันยายนใครเกิดก่อนเดือนกรกฎาคม2507ได้300 13กันยายนนะครับ13กันยายนใครเกิดเดือนกรกฎาคม2507ได้200 13กันยายนใครเกิดสิงหาคม2507ใครเกิดสิงหาคม2507ได้100นะครับ อันนี้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ บัตรคนจนนะครับจึงจะได้เงิน11 12 13กันยายนนะครับ ทีนี้มาดูใครได้2เด้ง3เด้ง ก็ในช่วงวันที่10ถึง13กันยายนนี่ ถ้าเป็นผู้สูงอายุอย่างเดียว ไม่ได้เป็นผู้มีบัตรคนจนทำนองนี้นะครับ ก็จะได้1เด้งครับคือได้เด้งเดียวได้เด้งที่1อย่างเดียวคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ถ้าท่านใดเป็นผู้สูงอายุ ที่มีสิทธิ์บัตรคนจนด้วยก็จะได้เด้งที่2ครับ ได้อีกสูงสุด300ในช่วงวันที่11 12 13กันยายนเขาแบ่งโอน ใครได้วันไหนก็ตามที่กล่าวมาเมื่อกี้ครับ ใครที่เป็นผู้สูงอายุมีบัตรคนจนก็ได้อีกสูงสุด300เป็นเด้งที่2ครับ จะเห็นว่าผู้สูงอายุมีบัตรคนจนได้2เด้งครับ เอาแล้วใครได้3เด้ง คนที่ได้3เด้งก็คือถ้าท่านใดเป็นผู้สูงอายุ ที่เป็นผู้พิการด้วยครับ จะได้เงินเบี้ยความพิการอีก800บาท ก็จะได้ส่วนของเบี้ยคนพิการเนี่ยอีก800บาทมาเป็นเด้งที่3ครับ โดยวันที่ 10 กันยายนนะครับ ใครที่เป็นผู้สูงอายุทั้งเป็นผู้พิการด้วยนะครับ วันที่ 10 กันยายนเนี่ยรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปก่อนตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ 600 700 800 พันนะครับส่วนใครเป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการด้วยก็จะได้รับส่วนของเบี้ยความพิการด้วยคนละ800นะครับ800นะครับเด้งที่2เบี้ย จริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องเบี้ยความพิการเนี่ยเป็นเด้งที่3เด้งที่2ที่เราอธิบายก่อนหน้านี้ครับ ใครเป็นผู้สูงอายุมีบัตรคนจนด้วยก็รับไปอีก สูงสุดคนละ300นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าใครเป็นผู้สูงอายุ และเป็นผู้พิการด้วยและเป็นผู้มีบัตรคนจนด้วยจะได้เงิน3อย่างก็เรียกว่า3เด้งส่วนคนที่ได้สูงสุดก็คือ ผู้สูงอายุ ที่อายุ90ปีขึ้นไปและเป็นผู้พิการด้วยและเป็นผู้มีบัตรคนจนด้วยนะครับคนที่ได้สูงสุดก็คือผู้สูงอายุ90ปีขึ้นไปเป็นผู้สูงอายุด้วยเป็นผู้พิการด้วยและเป็นผู้มีบัตรคนจนด้วยจะเห็นได้ว่า10กันยายน ได้เบี้ยผู้สูงอายุ 1,000 10 กันยายนได้เบี้ยคนพิการ800และในช่วงวันที่11 12 13นี่ รู้สึกจะเป็นวันแรกครับวันที่11นี่แหละได้ อีก300นะครับ รวม3เด้งคนอายุ90ปีขึ้นไปที่เป็นผู้พิการและเป็นผู้มีสิทธิ์บัตรคนจนครับ ได้รับ3เด้งสูงสุด 2,100 บาทนะครับส่วนใครที่เป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการด้วยและเป็นผู้มีบัตรคนจนด้วยถ้าอายุน้อยกว่านั้นก็ดูตามตารางที่โชว์ในหน้าจอนี่แหละครับก็ได้น้อยลงตามลำดับครับ ทั้งหมดก็เป็นการนำมาเล่าสู่กันฟังว่าผู้สูงอายุจะได้รับเงินในช่วง 10-13 กันยายนตามที่กล่าวมานี้ครับ ก็รอรับเงินได้เลยนะครับ เริ่มพรุ่งนี้ 10 กันยายน 2567 เป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ